สวัสดีค่ะทุกคน แอลสุลิตานะคะ วันนี้ค่ะ แอลพาทุกคนนะคะ มาที่ร้าน Starbucks ค่ะ ที่นี่นะคะ เขามีเมนูที่เป็นเมนูวีแกนนะ แบบตลอดแล้ว แอลดีใจมาก เพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แอลชอบ อันนี้คือ sweet potato bun นะคะ มันก็คืออ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนมันมันอบนะคะ แต่ว่าตัวแป้งอ่ะเขาก็จะก็จะทำมาห่อ แล้วก็ข้างในมันเป็นมันจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้แอลต้องรอช่วงเจ เพราะว่าไอตัวเนี้ยปกติแล้วอ่ะ มันจะไม่เจ นึกออกไหมคะ ก็คือมันอาจจะมีส่วนผสมของนมหรือของเนยต่างๆ แต่ว่าอันเนี้ยป้ายเขาเขียนไว้เลยค่ะว่ามันเป็นวีแกนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำอีกหนึ่ง ที่แอลแบบ แอลอยากลองหลายทีแล้วตั้งแต่มันมาใหม่ ซึ่งแอลไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ตลอดไปหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะเพราะว่ามันผ่านมานานแล้วเขายังอยู่ คือแอลไปกี่ทีหมด Strawberry Apple อยู่ด้วยกัน นึก ขอชิมอันนี้ก่อนเลยนะคะ อืม เพราะ Strawberry ขึ้นอยู่อ่ะ เขาให้หลอดมาด้วยลืมใช้ ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> แต่ว่าแอลชอบที่นี่อย่างหนึ่งคือ ย่อยสลายได้ค่ะ อันนี้เรามาที่ร้านนะคะ แก้วที่ร้านก็จะเป็นแบบที่เขาเอาไปใช้ น่ารักมากเลย อืม อืม Strawberry ชัดอยู่อะ แล้วมันก็มีความ Apple หน่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาที่อันนี้กันดีกว่า อันนี้แอลยังไม่เคยถ่ายทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดูนะข้างใน สีก็แบบม่วงเชียว ตะดาน นี่ทุกคน เฮ้ยแป้งไม่หนามากนะ ถือว่าไม่หนามากนะ นี่ให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้คือตัวแป้งที่มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆพวกแป้งโมจิหรืออะไรนะ แอลไม่แน่ใจนะ แต่มันจะมีความหนึบๆนะคะ ซึ่งข้างในตรงเนี้ยถ้าทุกคนเห็นเห็นไหมคะ มันเป็นมันล้วนๆเลย เขาแค่ทำแป้งออกมาห่อกรอบนะคะ แล้วรสชาติคือ ดีจึ้ง คือบางทีเวลาแอลแบบ หิวระหว่างวันหรืออะไรเงี้ย บางทีแอลก็กินอันนี้นะทุกคน มันอิ่มนะ ดูดีมันมันเน้นๆ เพราะว่าในมันอ่ะมันมีวิตามินมันมีทุกอย่าง หล่นตรงนี้ขอหยิบเข้าจาน <laughs> มันยังไม่หล่นออกไปนอกโต๊ะ หืม เวลามันแบบ มันเหมือนมันบดมาแล้วอะ เวลากินอะไรแบบเนี้ย ชอบเอาลิ้นดันดันให้มันแบบ ไปบดกับเพดานอีกทีนึงอะ มันฟิน อันเนี้ยไม่หวานทุกคนไม่หวานนะคะ คือรสชาติมันก็มาจากมันเลยอะ รู้ไหมคะ เนี่ยแค่มีตัวแป้งเข้ามาห่อหุ้มกรุบกริบ หืม วันนี้คือฟินมาก เอาเป็นว่าใครนะคะ ที่ชอบกินเจ้าตัวนี้เหมือนแอล กินวีแกนนะคะ แล้วกินเจ เพราะแอลถามน้องพนักงานว่า ถ้าเกิดว่าเป็นเจกินได้ไหมเขาบอกว่าได้เหมือนกันนะคะเมนูนี้สั่งได้เลยทุกคน มันดีมาก แล้วก็น้ำอันนี้คือผ่านมากค่ะ ความเปรี้ยวๆหวานๆอะ แล้วเหมือนเราเหมือนกัด Strawberry เข้าไปจริงๆนะ น้ำที่แอลชอบมาก ที่ Starbucks อะ มันจะมีอยู่อันนึง ซึ่งมันหายากมาก มันคือน้ำกระท้อน มันจึ้งนะ ใครเคยกินลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าชอบหรือเปล่า แล้วก็สองเมนูนี้ค่ะที่แอลแนะนำทุกคนเคยกินกันหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่เคยลองชิมดูนะคะ แล้วชอบไหมคอมเมนต์มาข้างใต้ได้นะคะ สัปดาห์หน้าแอลจะพาทุกคนไปไหนเดี๋ยวรอติดตามนะคะ วันนี้แอลไปก่อน บ๊ายบาย